สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอซ์จะมารีวิวนะคะแบรนด์ Tory นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Emerson นะคะ Mini Shopper Tote นะคะ ก็คือเป็นรุ่น mini tote นะคะตัวนี้ซึ่งจะบอกว่าทรงนี้นะคะแล้วก็ไซส์เนี่ยนะคะ เกือบทุกแบรนด์นะคะทำหมดเลยค่ะ เป็นไซส์ที่น่ารักแล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแบรนด์ Tory กันนะคะ วันนี้นะคะสีที่นำมารีวิวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะคะอะไหล่ทองซึ่งเป็นสีที่คลาสสิกนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ เข้ากับทุกลุคนะคะ แล้วก็หนังที่นำมารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของหนัง Saffiano นะคะ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับหนัง Prada นะคะ หนังตัวนี้นะคะก็จะมีข้อดีก็คือเขาจะทนต่อการขีดหรือว่าขูดขีดนะคะ เป็นรอยจะค่อนข้างเนี่ยค่ะ เวลาเราขูดขีดหนังเขาจะไม่ขึ้นสีขึ้นรอยนะคะ ค่อนข้างทนทนเลยค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของทรงกระเป๋านะคะ จะทำให้ทรงนะคะ ตั้งเป็นทรงสวยนะคะ นี่เลยค่ะ ดูรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะคะ อะไหล่ตัวนี้ก็คือจะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ งานละเอียดสวยมากๆเลยค่ะ ก้นจะเป็นก้นปกตินะคะ ไม่มีหมุดนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ บุด้วยผ้าสีดำนะคะ สแตมป์ลายนะคะ เป็นลาย signature ของแบรนด์ Tory เขานะคะ เดี๋ยวไอให้ดูนะคะ ตัวนี้จะดูยากนิดนึงสีค่อนข้างทึบค่ะ อะไหล่สีทองตัวหนังสือที่สแตมป์ก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะคะ ตัวด้านช่องด้านในกระเป๋านะคะ จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ ลึกลงไว้สุดปลายกระเป๋าเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็นช่องเล็กๆนะคะ สามช่องนะคะสำหรับเสียบบัตรเสียบเงินหรือว่าเสียบของใช้ได้ค่อนข้างกว้างเอ่อกว้างแต่ไม่ลึกนะคะ ตัวนี้สามารถเสียบเงินเสียบบัตรได้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเขาจะมาพร้อมกับสาย crossbody ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายที่สามารถถอดออกได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับได้นะคะ เป็นสายหนังนะคะ สีเดียวกับ ตัวกระเป๋าเลยนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่ก็จะเป็นสีทองเหมือนกันค่ะ ตัวนี้สามารถถอดเก็บได้นะคะ เขาจะมีหูเกี่ยวมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้เราก็เกี่ยว แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็พับเก็บลงไปนะคะ ถือได้ crossbody ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์ที่มานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวป้ายแท็กตัวนี้นะคะ ก็จะบอกเป็นในส่วนของตัวรุ่นรหัสนะคะ สี แบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ ทำเกือบทุกแบรนด์ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็สวยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูไซส์กันนะคะ ไซส์นะคะ จะเป็นไซส์ที่ใช้งานได้นะคะ แต่ไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้เนี่ยเดี๋ยวไอวัดให้อีกทีนึงนะคะ ความความความยาวอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งสูงนะคะหกประมาณหกนิ้ว ประมาณหกนิ้วครึ่งเกือบเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะ ทรงยาวแต่ว่ามันจะโผล่ล้ำขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบกลางใบใบเล็กนะคะ แล้วก็โทรศัพท์นะคะ ได้ทุกรุ่นเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็บอกว่าจะบอกว่าสวยแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากให้ไอรีวิวนะคะ แบบไหนสีไหนแบรนด์ไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบในการรีวิวนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะว่าคลิปหน้าไอซ์จะพาในส่วนของรุ่นไหนหรือว่าแบรนด์ไหนหรือเอาอะไรมารีวิวสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ